สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซี
สหวิทยาโหราค่ะ
สหวิทยาโหรานะครับนะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ อืม ก็เข้ามากันได้นะขอรับ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามกันด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะขอรับ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามกันด้วยชื่อเล่น นะ กดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ครับ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพัน
เก้าร้อย
เก้าสิบเก้า แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม น้ำมูกเยอะมากเลย
แปลกเนอะ
เสลดก็เยอะมากเลย
หลายวันแล้วไม่ยอมไม่ไม่หมด
เป็นตั้งแต่อังคารที่แล้ว จนนี่วันพฤหัสแล้ว
อืม
คืออังคารที่แล้ว เราก็ผ่านอังคารนี้มา แล้วก็มาวันนี้วันพฤหัส กี่วันแล้วเนี่ยพระเออเอาอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ
จน มันอยู่ในที่เย็นไง อืม
หุ้ยสิบวันแล้วเนี่ย
อืมอยู่ในที่เย็นเกินไป ต้องอยู่ในที่ร้อนให้เหงื่อออกฟึก
เฮ้อ อยู่แอร์ทุกวัน กินยาก็กินแล้ว บางทีจะอ้วกแล้วสลายเค็มๆเงี้ย
จริงมันน่าหายได้แล้วนะสงสัยว่าอยู่ในที่เย็นเกินไปมั้งปิดแอร์ปิดแอร์มันซะเลย
เออปิดแอร์ปิดแอร์ปิดแอร์
นอนก็ต้องนอนในที่ร้อนให้เหงื่อออกซึก
ใช่ แต่ห้ามกินเผ็ดนะหมอห้าม ไปไหนละหายไปไหนหมด กลุ่ม กลุ่มเยอะมาก อันนี้ดูดวง หมดละอ่ะใครเข้ามาแล้วบ้างคะไม่มีอ่ะใครที่เข้ามาไม่ถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าพัน
แชร์แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
แชร์แล้วนุชอยากดูเรื่องความรักช่วงนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะถ้าถามความรักแบบนี้ขอสถานะด้วยนะคะโสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้แอบเป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบ นะ
มีอะไรอีก
เป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบแล้วก็เป็นไอ้นี่เด็กรับรองคือต้องบอกสถานะมาตรงๆอ่ะอืม
กิ่งสามสิบสี่ธนาคารธอส จะอนุมัติสินเชื่อกู้บ้านให้ภายในเดือนนี้ไหมคะ
เราดูแค่สามวันนี้ครับ
คือ โอ้เดี๋ยวเดือนนี้เดือนนี้ก็จัง
ดูแค่สามวันนี้นะสามวันนี้ยังครับยังไม่มีใครอนุมัติอะไรทั้งนั้นเลยครับ
กิ่งสามสิบสี่ไปแล้วนะคะ
อืม
โสดค่ะอ่ะ อะไรนะอยากดูเรื่องความรักโสดค่ะอ่ะ
โสด สบายสบายครับมีคนเข้ามาคุยด้วยแต่คุณจะพอใจหรือไม่มันแล้วแต่ตัวคุณเลยนะ
มีคนมาชอบนะ
อืม อืม
แชร์แล้วค่ะไมค์ค่ะคนคุยเก่าเขายังเก็บของที่เรา ทำให้อยู่ไหมคะหรือว่าเขาทิ้งไปแล้วคะ ทิ้งหรือเก็บ
ก็ยังเก็บ เก็บไว้นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งอะไรนี่
เก็บเก็บ อืม
แชร์ออกไปเซคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เออ
แชร์
คนเรานี่ก็แปลกเนาะ เมื่อก่อนอะคุยก็คือคุย คบก็คือคบ เป็นแฟนก็คือเป็นแฟนเป็นสามีภรรยาก็คือสามีภรรยา อันนี้ บอกว่าคุยกัน คุยกันคือคบแล้วอันนี้ อย่างนี้เลย
อาจารย์ดูดิอาจารย์โอดูดิ
ขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะสองคนนะคะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อ้าวไม่ใช่อันนี้ของจันทร์
เร็วแซ่
อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ อธิบายกติกานิดหนึ่งกดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์นะคะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
อืม
แล้วก็ดูไพ่ยิปซีข้างหน้านี้นะคะดูไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะ เรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ ไพ่ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะดูภายในสามวันเท่านั้นนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวถามได้ทุกข้อทุกเรื่องทักแชทมาได้มีค่าครูนะคะสนใจดูดวงไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูได้ส่วนตัวทักแชทมาถ้าสนใจนะคะ ขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะแล้วก็ข้างหน้านี้ไม่ดูสัมผัสจิตไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูไพ่เทพพลังจิต นะคะดูไพ่ยิปซีนะคะเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ครอบคลุมสามวันเท่านั้นค่ะ
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
อย่ามาถามคนมีองค์อะไรนะไม่ดูไม่ตอบนะคะดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะ
อย่าลืมสิคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
แชร์เพิ่มค่ะขออีกคำถามค่ะ
อ๋อไม่ได้ครับนะถ้าจะดูมาดูด้านหลังครับเราให้คนละหนึ่งสิทธิ์กับหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับนะ นะถ้าอยากจะดูเพิ่มมาด้านหลังครับนะ
ขอ ดูความรักอะคำถามเดียวไม่พอหรอก
อืม
มาดูเลยเหมาเป็นไอ้นี่เลยค่ะ
สิบห้านาทีชั่วโมงหนึ่งไพ่พลังจิตนะจัดมาเลยนะหนึ่งชั่วโมง มา เร็ว นะเราให้คนละหนึ่งสิทธิ์เท่ากันหมดนะครับนะแต่ถ้าเกิดอยากดูเยอะๆจริงๆมาด้านหลังครับนะ
อันนี้ถามละเอียดเลยค่ะคนคุยเก่าเขาตั้งใจมาส่องสตอรี่เราใช่ไหม หรือว่าแค่ผ่านๆคะเขารู้สึกยังไงกับเราคะตอนนี้โหถามเยอะแยะเลยคุณ
อืม อืม ทำไมไม่มาดูแบบส่วนตัวดีกว่าชัวร์กว่าเยอะเลยครับนะ
ภาพที่ห้าสิบเอ็ดตอนนี้สามีแอบคุยกับใครไหมคะ
ไม่ดูครับนะเพราะว่าคุณ
เรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ย สุดยอด
โดนด่ามาเยอะโดนด่ามาเยอะผมบอกให้
สุดยอดทำให้เราเสียหายเลยอะ
เสียหายนะครับผมผมเสียหายไม่ดูครับถ้าอยากดูจริงมาข้างหลังครับนะติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ข้างหลังครับขอพร้อมโอนก่อนดูได้นะครับที่ Facebook เริ่มต้นคำถามละหนึ่งร้อยบาทได้กับอาจารย์โอนะครับนะได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ตามนี้ครับนะและผมนะตามนี้ครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับก็ผมอาจารย์ท็อปนะครับตามนี้ครับนะอาจารย์โอไปต่อ
คือเขาบอกว่าหนูมีเกณฑ์จะสอบติดโรงเรียนที่หนูอยากเรียนไหมแต่ไม่มีชื่อไม่มีแชร์ไม่มีอะไรเลย
งั้นก็งั้นหนูก็ไปเรียนหนูก็ค่อยๆไปสอบแล้วกันลองสอบดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าไม่มีชื่อไม่มีแชร์เราไม่ตอบนะครับนะมันผิดกติกามารยาทรุนแรง
บอกไปแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ เร็วแซ่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เร็ว กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
วันนี้อาจารย์ท็อปหล่อมากนะคะ
อืม อืม
ไปตัด skinhead มานะคะแล้วก็ ยังใส่เสื้อ อะไรอะเสื้ออะไร
เสื้อโรงเรียน
เขาเสื้อเสื้อไม่ใช่เสื้อบอลเสื้ออะไรเสื้อ
เสื้อโรงเรียน เสื้อประจำโรงเรียน โรงเรียนสำนักอาจารย์โอนะมามีคนถามอะไรเข้ามา
สีประจำอะไร
หาสีประจำโรงเรียน
สีอะไรอะ
เหลืองชมพู
โอ้ทำไมมันหวานหวาน
นี่สี อันนี้คือสีประจำโรงเรียนนะ
แชร์แล้วไม่ได้แชร์ค่ะไม่มีสัญลักษณ์ผู้แชร์เลยค่ะ
นะนี่นี่เป็นสีประจำโรงเรียนเหลืองชมพูแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งมันจะชมพูเหลืองแปลกเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ล้วนเหมือนกัน ไอ้นี่ก็เหลืองชมพูไอ้นี่ก็ชมพูเหลืองนะเออกดแชร์ออกไปแซ่
อะไรนั่นเก็บไว้ทำไมอะ
เอาเดี๋ยวแปะไว้ไงเดี๋ยวมาแปะนี่ไงมือถือ
ไม่ใช่ถามถามจริงคืออะไร สติกเกอร์เหรอ
ส <laughs> ติ๊กเกอร์นะเออ
อ๋อ อ่ะลองโชว์ด้วยโชว์
ไม่ต้องโชว์แล้วโชว์ไปแล้วพอแล้วนะอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน ก็ได้มาเป็นประธานไปแล้วก็กดก็จะกดแชร์ให้แต่ละคนนี่ก็ยากลำบากนะครับนะ
ไม่ได้แชร์นะคะโอม โอมยังไม่ได้แชร์ให้อาจารย์เลยนะ มันต้องมีสัญลักษณ์ขึ้นค่ะอาจารย์ท็อป คนอื่นเขามีทำไมเราไม่มีอ่ะ
อ่ะผมจะทำให้ดูก็ได้อยากเห็นใช่ไหมว่าผู้แชร์อยู่ตรงไหนอยู่ด้านหลังครับแล้วเป็นรูปลูกศรครับ นะ
เป็นรูปคนนะคะแล้วมีรูปลูกศรออกไปอ่ะกดแชร์
มาเดี๋ยวทำให้ดู นะ นะเริ่มทำให้ดูแล้วนะครับนะอยากเห็นใช่ไหมกดแชร์เป็นยังไงเออนะ
<sighs>
นะ กดแชร์ออกไปครับนะ นะเห็นยังครับนะกดแชร์ยังครับนะ พิมพ์พิมพ์ใหม่ครับพิมพ์ถามใหม่ครับนะ นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับกดแชร์นะอยากเห็นแชร์ก็เดี๋ยวให้ดูแชร์ นะก็ไม่รู้ว่าไอ้กดแชร์เนี่ยมันยากลำบากอะไรขนาดนั้นนะไอ้แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะมันพิมพ์ยากพิมพ์เย็น นะมันพิมพ์อะไรนะมันลำบากทำไมมันยากมันเย็นอย่างนี้นะ ก็จะถามก็จะแชร์ นะ เออแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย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 เห็นเลยเห็นลงไปถึงใจคนนะ เนี่ยไม่ยากครับนะ
พอแล้วพอแล้ว
ก็อยากเห็นไงก็อยากเห็นผู้แชร์ก็จะให้ดูผู้แชร์เห็นหรือยังครับผู้แชร์อยู่ตรงไหนอยู่ด้านหลัง นะ เนี่ยมองลงไปในใจคน
เอาเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้ว
อืม นะชัดไหม นะอืม
ใช่แล้วชื่อเล่นคำถาม
อืม
โอมค่ะหนูจะสอบติดโรงเรียนที่หนูอยากเรียนไหมคะ โอมนะคะ
มา
จะสอบติดไหม
ไม่เจ้าสอบไม่ติด
โอ้ สามวันนี้เท่านั้นนะ
อืม นะ
ดูสามวันนี้เท่านั้นนะคะ
นะอ่ะหมดเวลาลงแล้วโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็จะไปแล้วนะ อ่ะติดต่อนะครับนะดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพนะแบบส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าสองสองหกสี่ห้า
ค่ะ
ศูนย์เก้าสองห้าเก้าสองเก้าสองหกหนึ่ง ไอ ดี ไลน์โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับแล้วผมครับตามนี้ครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อปณเมตราไปแล้วนะครับนะ เวลาก็หมดลงแล้วนะขอรับนะไปแล้วครับอืม